สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม วันนี้ Mafex Bane 052
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาอย่างนี้ คนธรรมดาคนนี้
ของเบนนี่มีน้อยนะเนี่ย
ใจ สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใคร
มีหน้าเดียวด้วย
รอไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
ถ้าเป็นแบบแขนที่ใส่เสื้อโค้ทนะฮะ กับแขนที่ไม่ใส่เสื้อโค้ท สำหรับแขนก็จะหมุนได้ 360 องศาอย่างนี้ กางออกครับ
ใจกับเรื่องแบบนี้
ได้อย่างนี้
เดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็
ที่อย่างนี้มีไบเซ็ป
ไม่สนใจ
นี่หมุนอย่างนี้ได้
จะมีสักคนไหม
แล้วทำไมอันนี้ไม่ทำมาวะ
มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
ข้อศอก
เฝ้าแต่หวัง
ได้ประมาณนี้นะ
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
นี่ได้เท่านี้ แล้วศอกอันเนี้ย
ฉันขอแค่ใครสัก
ศอกเสื้อโค้ท ได้น้อยกว่านะครับ งอได้น้อยกว่า ที่ไม่โอเคคือขานี่แหละ อันนี้ก็คือหน้ากาก batman ที่แตกนะครับ ใส่เข้าไปไม่ได้ <laughs> อันเนี้ยนี่ก็ใส่ไม่ได้ อุปกรณ์ของเบนมีน้อยนะเนี่ย แล้วก็มือ มีมือหงิก แล้วก็มือจับ หน้ากาก batman ที่แตกแล้ว มีสองแบบ แบบที่แตกไปเยอะกับแตกนิดนึง ต่อไปจะเป็นการวัดความสูงของคุณ bane นะครับ joker สแกร์โคร โทนี่สตาร์ค joker ซูไซด์สควอด กาลาฮะ จอห์นวิก เอ็กซี่ ธอร์เอ็นเกม คินิคุแมน โงกุน The Rock Iron Spider ครับ ยืนหน้าได้เพราะตัวนี้ไม่ค่อยสูงมาก เบียรัส มิคุ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  โอ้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 